สวัสดีครับทุกคนแฟนวอลเลย์บอลที่รักทุกท่านวันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หัวใจคนไทยพองโตสุดๆ เพราะเรามีข่าวดีข่าวใหญ่และข่าวที่ทำให้ทั้งวงการวอลเลย์บอลต้องหันมามองประเทศไทยอีกครั้งกับเรื่องราวของชมพู่สาวไทยของเราที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่คว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกอเมริกาได้สำเร็จ แถมยังคว้า MVP ไปครองพร้อมบทสัมภาษณ์หลังเกมที่บอกเลยว่า wow wow จริงๆใครที่ยังไม่ได้ดูต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปที่เกมนัดชิงชนะเลิศของวอลเลย์บอลลีกอเมริกา ซึ่งเป็นลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งความเร็วและพลังเกมบุกสุดโหด ผู้เล่นแต่ละคนร่างกายดีตบหนักรับเหนียวเกมนี้ทีมของชมพู่ต้องเจอกับคู่แข่งตัวเต็งที่หลายคนมองว่ายากสุดๆ ตั้งแต่ก่อนแข่งกระแสในโซเชียลก็เริ่มพูดถึงกันแล้วว่าเกมนี้จะเป็นบททดสอบที่แท้จริงของนักกีฬาสาวไทย คนนี้ว่าจะยืนระยะในเกมระดับสูงแบบนี้ได้หรือไม่ พอเสียงนกหวีดเริ่มเกมเซตแรกเปิดมาบอกเลยว่ากดดันสุดๆ คู่แข่งเปิดเกมบุกเร็วใช้บอลหัวเสา และบอลผสมกลางทำแต้มหนีขึ้นนำตั้งแต่ต้นแต่สิ่งที่เห็นชัดมากคือความนิ่งของชมพู่ไม่ว่าจะเป็นจังหวะรับเสิร์ฟการยืนตำแหน่ง หรือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมทุกอย่างดูมั่นใจชมพู่เริ่มโชว์ของตั้งแต่แต้มที่ 7 7 ด้วยการตบหัวเสาแบบเต็มแรงบอลลงเส้นแบบเฉียบขาดเรียกเสียงเฮจากแฟนๆในสนามทันที หลังจากนั้นเกมเริ่มสูสีคะแนนไหลกันไปมาก่อนที่ทีมของชมพู่จะปิดเซตแรกไปแบบสุดมัน 25-23 เซตที่ 2 กลายเป็นเซตที่ชื่อของชมพู่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เธอระเบิดฟอร์ม MVP อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นบอลบุกจากแดนหลังบอลเร็วหน้าตาข่าย หรือแม้แต่จังหวะบล็อกชมพู่ทำได้หมดมีหนึ่งจังหวะสำคัญที่หลายคนแชร์กันในโซเชียลคือจังหวะที่เธอรับบอลยากจากเสิร์ฟหนักๆก่อนจะวิ่งอ้อมไปตบเองในจังหวะถัดไปทำแต้มสำคัญให้ทีมหนีห่างคู่แข่งเริ่มเสียจังหวะโค้ชต้องขอเวลานอกหลายครั้ง แต่ก็เอาไม่อยู่เซตนี้ทีมของชมพู่ชนะไปแบบขาดลอย 25-18 เข้าสู่เซตที่ 3 ความกดดันกลับไปอยู่ที่คู่แข่งเต็มๆ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเปิดเกมบุกใส่แบบหมดหน้าตักเกมนี้ จึงดูเดือดที่สุดทั้งสองทีมแลกแต้มกันแบบไม่ยอมกันง่ายๆคะแนนเสมอกันหลายครั้งแฟนๆในสนามลุกขึ้นเชียร์แทบทุกแต้มชมพู่ยังคงเป็นหัวใจหลักของทีม ทั้งในเกมรุกและเกมรับมีจังหวะหนึ่งที่เธอเซฟบอลปลายสนามแบบเหลือเชื่อก่อนที่ เพื่อนจะต่อบอลและปิดแต้มได้สำเร็จทำเอาทั้งมานั่งสำรองลุกขึ้นปรบมือสุดท้ายทีมของชมพู่เฉือนชนะไป 26-24 ปิดแมตช์ 3-0 เซตคว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ หลังจบเกมไฮไลท์ที่ทำให้แฟนๆ พูดถึงกันไม่หยุดก็คือการประกาศรางวัล MVP และแน่นอนชื่อของชมพู่ถูกขานขึ้นมาท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องเธอกลายเป็นสาวไทยคนแรก ในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์และ MVP ในวอลเลย์บอลลีกอเมริกาได้สำเร็จและที่ทำเอาหลายคนประทับใจยิ่งกว่านั้น คือบทสัมภาษณ์หลังเกมของเธอชมพู่พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแต่เต็มไปด้วยความถ่อมตัวเธอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมโค้ชและแฟนๆทั้งในสนามและที่เชียร์อยู่ทางบ้านพร้อมบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของหนูคนเดียวแต่เป็นของทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวหนู กระแสในโซเชียลหลังเกมบอกเลยว่าร้อนแรงสุดๆ แฮชแท็กชื่อของชมพู่ติดเทรนด์ทันทีแฟนวอลเลย์บอลไทย แห่เข้ามาแสดงความยินดีบางคนบอกว่านี่คือแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่กล้าฝันไกลบางคนบอกว่านี่คือหลักฐานว่าศักยภาพนักกีฬาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแม้แต่แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติก็เข้ามาชื่นชมในฟอร์มการเล่นความขยันและทัศนคติของเธอ จากผลงานในฤดูกาลนี้หลายสื่อเริ่มจับตามองอนาคตของชมพู่มากขึ้นมีการคาดการณ์ว่าเธออาจได้รับข้อเสนอจากลีกระดับท็อปอื่นๆ หรืออาจกลายเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์สำคัญที่กำลังจะมาถึงสิ่งที่น่าจับตาต่อไปคือการพัฒนาฟอร์มอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องความแข็งแรงการอ่านเกมและการเล่นในสถานการณ์กดดันซึ่งจากที่เห็นในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเธอสอบผ่านแบบไร้ข้อกังขา สุดท้ายนี้เรื่องราวของชมพู่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่คือชัยชนะของความพยายามความอดทนและการไม่ยอมแพ้ต่อความฝันถ้าใครดูแล้วรู้สึกภูมิใจเหมือนผมอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แสดงความยินดีกับชมพู่และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวทุกแมตช์มันๆของวงการวอลเลย์บอลไทยและต่างประเทศแล้วเจอกันคลิปหน้าบอกเลยว่ายังมีเรื่องเด็ดๆรออยู่อีกเพียบครับ